สวัสดีครับ ผม Yok Bensin นะครับ วันนี้จะมาชมสุดยอดพระนิรันตรายของเมืองไทย ได้แก่หลวงปู่ทวดนะครับผม ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ที่เล่นพระเครื่องนะครับ หรือแม้แต่คนที่ไม่เล่นก็ยังรู้จักเลยนะครับผม โดยองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดหลังหนังสือ ออกวัดเอี่ยมวรนุช กรุงเทพ ปี 2506 นะครับ อันนี้จะมีฐานเลข 1 ไทยนิยมนะครับ ตรงใต้ที่ท่านนั่งขัดสมาธินะครับ นี่ครับเลข 1 นิยมนะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดหลังหนังสือวัดเอี่ยมวรนุช กทม ปี 2501 วัดเอี่ยมในสมัยที่ท่านพระอาจารย์ทีมวัดช้างให้ได้มาช่วยทางวัดประสาทบุญญาวาสสามเสนสร้างวัดหลังจากที่โดนไฟไหม้หมด ท่านพระอาจารย์ทิมก็จะมาจำวัดที่วัดเอี่ยมวรนุช ทางวัดเอี่ยมวรนุชก็ได้สร้างพระหลวงปู่ทวดขึ้นเป็นที่ระลึก และหาทุนบูรณะวัดขณะนั้น โดยใช้พิมพ์หลวงปู่ทวดหลังหนังสือของวัดช้างให้มาเป็นแม่แบบ โดยมีสร้างด้วยกันหลายแบบ ขณะเดียวกันก็สร้างพร้อมพระกิ่งอุบาเกงรุ่นแรกของทางวัดเอี่ยมอีกด้วย ปัจจุบันติดทำเนียบพระกิ่งยอดนิยมหายาก ราคาแพงไปแล้วครับ หลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบว่ามีชุดพระหลวงปู่ทวดที่สร้างพร้อมกันในวาระนั้นด้วยทั้งแบบหล่อโบราณ ปั๊มหลังหนังสือแบบองค์ที่นำเสนอเหรียญนี้นะครับ ท่านพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้เป็นแม่งานในการจัดสร้าง พร้อมทั้งกำกับสูตรผสมชนวนมวลสารหลัก ๆ และยังทำพิธีปลุกเสกให้อย่างดี พร้อมกับพระคณาจารย์ชื่อดังยุคนั้นอีกหลายท่านที่ได้ร่วมในพิธีด้วยอาทิหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตร และอาจารย์นำแห่งวัดดอนศาลา จากการศึกษาประวัติจากศิษย์สายตรงวัดเอี่ยมเอง และศิษย์สายวัดช้างให้ได้ให้ข้อมูลตรงกันว่า พระชุดนี้ท่านพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ได้แบ่งพระจำนวนหนึ่งนำไปแจกให้ศิษย์ทำบุญบูชาที่วัดช้างให้อีกด้วย โดยให้ทำบุญพร้อมชุดที่ออกให้บูชาปีนังปี 2508 และพระจำนวนมาก ได้ธุดงค์ไปไกลต่างประเทศ องค์ที่นำเสนอเป็นพิมพ์เตารีดปั๊มหลังหนังสือเลข 1 นิยมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพระที่แบบน่าใช้มากๆเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ตรงปากก็จะมีแตกด้วยนะครับผม อันนี้แบบข้ามหิ้งๆดูง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้ได้พระอาจารย์ทิมปลุกเสกแบบสุดยอดเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ครับ รอยตัดข้างนี้นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ แท้เบสิกเลยนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลังหนังสือนะครับผม เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผม นะครับ สวยงามน่าใช้น่าสะสมราคาก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะ ถ้าสวยๆถึง 5-6,000 เลยนะครับผมถ้าแบบแชมป์ๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2,000 ได้นะครับ สวยงามคลาสสิกเนี่ยนะครับรอยตะไบดูง่ายๆเลยนะครับผม พระดีปีลึกนะครับแล้วขึ้นชื่อว่าพระทานทิมแห่งวัดช้างให้ออกมาปลุกเสกนี่แบบโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ มีหลวงปู่ทวดไว้นี่แบบไม่ตายโหงนะครับผม ดังคาถาท่านที่ว่านะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควาอะมะอุจิตินะครับผม นี่ครับสวยเดิมคลาสสิกน่าใช้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ